ครับผม ทองขึ้นผมก็ไม่รอเหมือนกันนะช่วงนี้ผมขายนี่ผมขายพี่เอสอีก
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้เท่าไหร่นะพี่ 140,000อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
140,000เหมือนเดิมครับ อันนั้น100,000
อันนี้
แสนถ้วนครับเดี๋ยวโอนให้40,000
100,000 โอ้ย40,000โอเคเป็นไงฮะทองคำอยู่ไหนก็ขายได้นะครับนี่
ครับ กำลังแรงนะ
กำลังแรงนะครับตรงนี้นะครับนี่
กำลังแรง
ขอบคุณพี่เอสนะครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับ
เนี่ยของแท้อีก40,000โอนให้ผมแล้วกันสายตรงกูแหวนมาแล้วเว้ย หมุนเดินมาแล้วโอ้ยพี่ตูนสวัสดี
เอามาส่งครับผมตามที่พี่สั่ง 100 องค์แต่ว่าคัดคะกันนะ
โอ้โห 100 เลยเหรอพี่
มีหลายรุ่นใช่100 องค์
100 องค์เลยเหรอ
อันนี้ผมตีเหมาเอาองค์ละ 500
ตก องค์500
100 องค์ 50,000 ครับ
50,000
ผมว่าเนี่ยผมว่าในไตรมาสแรกของปีนะผมว่ายังจะสามารถไหลถึงพันแต่ว่าไตรมาส2อาจจะนิ่งนิดนึงแต่พี่ถือยาวผมว่าต้องมีถึงองค์ 2,000 แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่พี่ถึงแน่นอน
ถ้าช่วงนี้คือแบบเป็นต้นน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้นน้ำเลยอันนี้คือพุทธผมเก็บไว้นานแล้ว
เก็บไว้นานแล้ว
พี่ครับผม
อันนี้เป็น 100 องค์ก็ 50,000
100 องค์ 100 องค์ 50,000ครับพี่
อันนี้ผมปิดให้พี่หมดแล้วกัน
ได้พี่
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ส่งเลขบัญชีมาให้ผมเลยนะ
ผมไม่แนะนำให้รีบปล่อยนะเพราะว่าถือยาวมีกำไรแน่นอนปูแหวนปูแหวนปูแหวน
ไม่ให้รีบปล่อยเหรอ ถ้าเขาให้ผม700ผมก็ไม่ขายใช่ไหม
อย่าพี่เพราะว่าไตรมาส3ของปีเนี่ยผมเชื่อว่าพี่จะได้กำไรเยอะ
โอ้โห
เยอะเยอะกว่านี้แน่นอนพี่
ต้องคือนี่เก็บไว้เก่งเลย
บัญชีเดิมนะพี่นะขอบคุณครับเอาอีกบอกได้พี่มีส่งเสมอครับ
บัญชีเดิมได้พี่ขอบคุณครับพี่ตูน ครับผมขายชุดนี้หมดแล้วว่ากัน
ครับพี่ครับ
ขอบคุณครับพี่ตูน เจอสายตรงแม่งหวดมา100 เหรียญเลยคราวนี้ อ่ะซื้อไว้ซื้อไว้เผื่อขึ้นนี่
อเมซอนเนอะเอ้ย
นี่ครับของจริง
เดี๋ยวขอดูชุดนี้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้พี่เอส
ฮะ
ตกเท่าไหร่บ้างครับขอชมนะ
แสนจบแสน
ล่าสุดไม่ซื้อพระกันแล้วนะซื้อทอง
จบไป140,000ครับ
สองสองนี่เหรอ
ใช่ครับ
ของคู่นี้140,000
ครับผม
นี่ท่วม ท่วมหรือน่วม
น่วมนี่พวกกันเขาบอกว่าเอาให้หนัก
อันนี้ซื้อไปนานนะ อันนี้ก็เตรียมโอนแล้วครับจบนะครับเนี่ยซื้อทองนะครับช่วงนี้ทองขึ้นก็ ต้องรีบครับ มีถึง7ไหมพี่ 70,000น่าจะมาได้ไหม
มีโอกาสครับ
มีโอกาสนะครับโอเคครับนี่พี่เอสนะครับ
เพราะว่าเดือนนี้แหละ
ถึงป่ะ
ถึงนี่
โอเคครับนี่ฮะ ว้าว โอ้ยสวยนะเป็นงานที่สวยเลยนะเนี่ย ถ้าผมใส่ได้ไม่รอดพี่นี่ผมใส่ไม่ได้มันใหญ่เกินจริง
เดี๋ยวพี่ทำให้วะล่ะ
<laughs> ชอบตรงนี้แหละ
ธนาคารอะไร
สดสดครับสดสด โอ้ย ถ้ามีทองมีกรอบทองอะไรครับก็รับซื้อนะครับไทยมาได้เลยนะครับ ที่เหลือโอนใช่ไหมครับ
ที่เหลือโอนครับ
โอน 100,000
นี่เป็นไงครับจบดีล
บอยขายอะไรกันเนี่ย
ทองคำทองคำคู่ผมนี่ทองคำนี่
ทองคำเลยเหรอวันนี้ แต่เช้าเลยเหรอ
เจอน้องพศจัดให้อีกแล้วอดิศักดิ์ของจริงนะเนี่ยน้องที่บอก เอารถไปแข่งน้ำหนักไม่ตรงใช่ปะ
ใช่
นี่ผมเชียร์รอเชียร์เขาขนาดไหนเนี่ยคิดดู จบกันเรียบร้อยนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับทองคำนะครับนี่เลย น้องนับให้น้องนับกัน แต่เช้านี้เปิดบินแรก หวานเจี๊ยบน้องนะหวานไม่ใช่ผมหวาน
แล้วครับ
สวัสดีครับอ้าวมาไงน้อง
มีพระมาให้ดูพี่ว่ามันมีราคาไหม
ขอดูหน่อย พระอะไรเนี่ยอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นพระไพลีพินาศนะครับปี249 2495ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย2495อันนี้เป็นกระไหลทองเดิมเลย
ครับ
ก็ ตอนนี้พระขายกันได้ประมาณ 8,000 นะพี่ซื้อ 7,000 แล้วกัน
ผมขอสัก7,500ได้ไหมครับ
7,500 เลยเหรอเหลือช่องให้นะ อันนี้ก็ นะโอเค7,500เดี๋ยวพี่จ่ายเงินสดเลยแล้วกัน
ได้
อันนี้ซื้อนะ
ครับ
ซื้อไว้ นานๆทีหาแบบนี้ ไม่ได้เจอบ่อยๆหรอก โอ้ยตังค์เพิ่งได้มาเมื่อเช้า3 4 5 6 7 8มี500ไหมทอน500โอเคครับขอบคุณมากครับเรื่องฮะมีอะไรมาแบ่งกันนะมีอะไรมาแบ่ง
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
92,000
ถ้าน้องไม่หรอ
ไม่ให้
ไม่ซื้อดีด้วยแหละปัญหา นักนี่ดูดิดูกล้องนี่ดูเสือดูกล้องนี่นี่เขาลุมนะตอนนี้มาสายแต่ก็สับแหลกเหมือนกัน ต่อบารมีต่อบารมีตัวหน่อย
โอน52,000ไหมถูกไหม
เฮ้ยนี่
เอา
เรื่อง
โอน52ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกบ้าเลยสลับ40,000
เท่าไหร่นะ ตลับ40,000
92
ไม่รู้อะเท่าไหร่อันนี้60
ไป93
8 17คิดดูดี นี่สับแหลกเหมือนกัน
สับแหลก
แหลกเหมือนกัน รู้เรื่อง
ขนาดนั้นไม่ไปไหน
โอเคครับเดี๋ยวรับตังค์อีกแล้ว ป้าถ่ายเป็น
ซื้อได้นะ
ถ้าต้องให้หลังหน่อยต้องซื้อถูกหน่อย
ซื้อได้ต้องซื้อ
เอาไปวางเล่นๆ
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้ก็ประมาณ12องค์นะ
แต่มัน
ไม่ใช่
ท่วมเลย
ไม่ใช่
หมื่น
องค์เดียวนี่รู้เรื่องเลย
แต่นี่ก็คือว่ายังไม่ใช่นะนี่นะ
ออกกลับดี
ไม่เดี๋ยวต้องคุย โอเคเดี๋ยวว่ากันเอาพี่โอ๊คทำไมตัวเศร้าวันนี้
วันนี้ ทำงานมาทั้งวัน
เป็นไง
โดนเก๊ไปองค์หนึ่งจบเลย
อย่าบอกนะว่ากระโดดเข้าไปในสายหลวงปู่แหวนนะ
ใช่
โอ้โห เป็นไงโดนองค์เดียวเลยเหรอ
โดนองค์เดียว1,800
ไม่กว่าจะหาตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนจะกลับบ้าน
กว่าจะได้500 300โดนไปองค์เดียวเรียบร้อยเลยเป็นเล่นแหวน
ไม่องค์เดียวเลย1,800 รุ่นไหน
1,800 นี่
ไหนโดนมาเอายังเก็บไว้เยอะ
เก็บดีขายไม่ได้ดิ
อ๋อ
ทำงานมาทั้งวันเนี่ยโดนเลย
คือโดนองค์เดียวคือหายหมดเลยกำไรอะไรโอ้โหนี่เหรอ
ขายก็2,500
เอาจริงๆเขาขายได้ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
2,500 3,000มั้งมันนะว่า
แต่ว่าซื้อมา1,800ก็กากวบแล้ว
วัวแล้วเจอรู้จักกันด้วยเขาบอกแท้ได้บ้านมาได้บ้านมาไม่เชื่อ
บ้านเลยไหมล่ะ
บ้าน
นี่แหละบอกแล้วคือเลือดไปไม่เป็นไรทำงานฟรีวันนี้
ที่ทำมาหมดเลย
ทำงานฟรี
แต่บอยได้บอยละ1,000ก็ได้อีก8อีก500
นี่ครับ
300รวมๆกันเรียบร้อยเลย
อ๋อก็คือว่าจ่ายองค์นี้จบเลย
กำไรรวมนี้จบเลยฟรีเลย
ได้พระเกกลับบ้าน <laughs> โอเครู้เรื่องโอ้โหแน่นอนเลย